สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะมาทำนูเดลสลัดค่ะ นูเดลเป็นทรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีไส้กรอกค่ะ มีมะเขือเทศ แล้วก็มีแตงดองค่ะ อันนี้ส่วนผสมหลักๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะเอานูเดลไปต้มก่อนค่ะ ยายจะต้มในน้ำเดือดที่ใส่เกลือแล้วค่ะ ต้มแปดนาทีค่ะ อันนี้นูเดลนี่ประมาณสองร้อยแปดสิบกรัมค่ะ ยังไม่ถึงสามร้อยเนาะ ไม่รู้จะเรียกอะไรดีค่ะ ภาษาไทยเนาะ จะเรียกว่าเส้น เส้นก็ไม่ใช่เส้นเนาะ เขาหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ค่ะ เขาไม่ใช่เส้นนะเนาะ ก็เลยขอเรียกนูเดลแล้วกันนะคะ ช่วงที่นูเดลยังไม่เสร็จเราก็มาหั่นไส้กรอกกันเลยค่ะ ก็จะ เปลือกเขาจะปอกได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ไส้เนาะไม่ใช่เปลือก ไส้ค่ะ ไส้เขาก็จะปอกได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ปอกไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องหั่นอยู่ดีเนาะ ผ่าเป็นสี่แล้วก็หั่นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ มะเขือเทศลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ยายใช้ห้าลูกค่ะ ผ่าเอาไส้ตรงนี้ออก เอาหัวเขาออกตรงนี้ค่ะ ก็ชิ้นประมาณนี้ค่ะ แตงดองยายจะเอาสักห้าลูกค่ะ ผ่าครึ่งแล้วก็หั่นเล็กๆเหมือนกันค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ผักชีลาวค่ะ ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงในกะละมังเลยค่ะ นูเดลเราก็สุกแล้ว แล้วก็เอาไปช็อกน้ำเย็นแล้วก็เย็นแล้วค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วใส่ลงไปเลยจ้า เกลือพริกไทยค่ะ น้ำมันแล้วก็น้ำส้มค่ะ ใส่น้ำแตงดองไปด้วยหน่อยนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยเนาะ นิยมกินกับหมูย่าง สเต็กย่าง หรือไม่ก็กินเล่นเฉยๆอย่างนี้ก็อร่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ